ซุปเปอร์ซัลโวสามออเดอร์พร้อมเสิร์ฟในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับเมื่อวานหน้าช่องนะครับที่วางไว้หน้าช่องนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อวานสามออเดอร์ก็ถือว่าไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะครับสามออเดอร์ก็นะครับอร่อยไปแค่หนึ่งออเดอร์เท่านั้นนะครับอีกสองออเดอร์เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยพี่กันด้วยสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับพี่ๆไหนเนี่ยที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมากกว่าหน้าช่องสามารถมาได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับอ่านใต้โปรไฟล์สักนิดหนึ่งนะครับและสกิดเข้ามาผมรับรองได้ว่าการันตีความปลอดภัยและความมั่นคงนะครับในสปอนเซอร์ของเรานะครับอยากให้พี่ๆนะครับอยากเข้ามารับชมบรรยากาศในโชว์รูมของเราครับสำหรับวันนี้นะครับผมหยิบยกมาให้กับพี่ๆนะครับสามออเดิร์ฟมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ที่หนึ่งครับมากันที่แมนซิตี้ครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนอย่างทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ถือว่าแรงจูงใจของแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับที่จะ ชิง top four นะครับเพื่อจะไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในซีซั่นหน้าสำหรับอันดับตารางคะแนนของเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับมีอยู่สี่สิบแปดคะแนนในส่วนของทีมเยือนนะครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอยู่อันดับที่สิบเก้ามีอยู่แค่สิบเจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับผลงานที่เขาพบเจอกันมาเนี่ยนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าเป็นทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยที่เก็บชัยมาได้ทั้งหมดห้าเกมรวดแต่ถ้าดูจากฟอร์มณปัจจุบันนะครับของเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับก็ถือว่ายังสวิงสวิงอยู่นะครับแต่มาดูทางด้านของทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ทำประตูฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ด้วยเนาะนะครับจากห้าเกมหลังสุดของพวกเขาผมมองว่าในค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับจะเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ครับแบบไม่ยากนะครับผมมองว่าแมนซิตี้สอบผ่านครับมากันต่อคู่ที่สองครับไบรตันครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการเยือนอย่างทีมแอสตันวิลล่านะครับไบรตันนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนในส่วนของทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนนะครับคู่นี้ถือว่าสูสีกันมากนะครับผลงานที่พบเจอกันมานะครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ผลงานณปัจจุบันนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างไบรตันเนี่ยก็ถือว่าห้าเกมหลังนะครับ drop ลงไปมากนะครับเสมอสามชนะสองเกมก็ถือว่ายังไร้พ่ายอยู่นะครับแต่กลับกันนะครับทางด้านของทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับผลงานเนี่ยก็โอ้โหดูดีขึ้นมามากนะครับห้าเกมหลังก็ถือว่าชนะรวดเลยนะครับแล้วก็การเล่นนอกบ้านของเขานะครับก็ถือว่าสี่เกมหลังสุดนะครับชนะติดต่อกันแล้วนะครับการเล่นนอกบ้านของแอสตันวิลล่านะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับผมมองว่าแอสตันวิลล่านะครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับผมขอเลือกไปทางที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับมากันต่อคู่ที่สามครับเซาแธมป์ตันครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการเยือนอย่างทีมคริสตัล พาเลซนะครับแน่นอนว่านะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าคริสตัล พาเลซเนี่ยดูดีมีภาษีดีกว่านะครับอันดับตารางคะแนนนะครับของเซาแธมป์ตันเนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางนะครับเป็นบ๊วยเลยนะมีอยู่เก้าคะแนนเท่านั้นในส่วนของทีมเยือนอย่างคริสตัล พาเลซนะครับอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับมีอยู่สามสิบเก้าคะแนน นะครับผลงานที่พบเจอกันมานะครับก็แน่นอนว่าคริสตัล พาเลซเนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับในส่วนผลงานนะครับณปัจจุบันของเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันนะครับแพ้ ห้า นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็ยังเก็บชัยไม่ได้เลยนะครับจาก ห้า นัดของพวกเขาในส่วนของทีมเยือนอย่างคริสตัล พาเลซนะครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากนะครับ ห้า เกมหลังสุดนะครับชนะ ห้า นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็การเล่นทีมเยือนของเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่ายังไว้ใจได้เช่นกันนะครับผมมองว่าคริสตัล พาเลซในค่ำคืนนี้นะครับสดชื่นแน่นอนครับไปเชียร์กันได้ครับทางด้านของคริสตัล พาเลซครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมากกว่าหน้าช่องนะครับสามารถมาได้ที่หน้าโปรไฟล์อ่านใต้โปรไฟล์สักนิดหนึ่งนะครับและสะกิดเข้ามาผมลองไว้ว่าสดชื่นแน่นอนครับสำหรับในวันนี้